ครับ สวัสดีครับ เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าห้าเจ็ด นะครับ ก็เมื่อวานนี้ตลาดการเงินของสหรัฐปิดทำการนะครับ เนื่องในวันมาร์ติน ลูเทอร์คิง จูเนียร์นะครับ ก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยแกว่งตัวในกรอบที่แคบนะครับ เมื่อวานเนี่ย จีนได้ประกาศตัวเลขเศรษฐกิจออกมานะครับ ก็ส่งสัญญาณที่ชะลอตัวลงนะครับ ทั้ง จี ดี พี ไตรมาส สี่ ของปี ห้าหก แล้วก็การผลิตภาคอุตสาหกรรม รวมถึงการลงทุนในสินทรัพย์ถาวรเดือนธันวาคมนะครับ ก็เลยทำให้มีแรงขายออกมาในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหุ้นนะครับ อย่างไรก็ดีก็กลับไม่ได้ส่งผลลบต่อราคาทองคำมากนักนะครับ ถึงแม้ว่าจีนจะเป็นประเทศที่บริโภคทองคำรายใหญ่ที่สุดของโลกนะครับ มาดูตัวเลขจีนนะครับ เมื่อวานนี้ จี ดี พี ไตรมาส สี่ ของจีนเนี่ยประกาศออกมามีการขยายตัว เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปีนะครับ จากคาดการณ์ว่า เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โต หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายไตรมาสนะครับ จากคาดการณ์ว่า โต สองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ จี ดี พี ปี สองพันสิบสาม เนี่ยทั้งปีเนี่ยโต เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทียบรายปีไม่เปลี่ยนแปลงจากระดับ ในต้น จากระดับในปี สองพันสิบสอง โดยอัตราการขยายตัวในไตรมาส สี่ สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ที่ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในผลสำรวจของรอยเตอร์ แต่ก็ลดลงจาก เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สาม นักวิเคราะห์จาก ไอ เอ็น จี ใน สิงคโปร์ก็กล่าวว่าเขาไม่เห็นว่าสัญญาณการปรับสมดุลใหม่ในปีที่แล้วเนี่ยครับ ขณะที่ไม่มีแนวโน้มว่ายอดเกินดุลบัญชีเดินสะพัดจะลดลงอีก แล้วก็ช่องว่างด้านการออมทรัพย์และการลงทุนจะไม่เปลี่ยนแปลง อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์ก็กล่าวว่ากิจกรรม กิจกรรมทางเศรษฐกิจอาจจะชะลอตัวลงในปีนี้นะนะครับ หากจีนเน้นการบริโภคภายในประเทศ แทนที่จะเป็นการส่งออกและการลงทุน ส่วนความเสี่ยงอื่นๆก็คือได้รวมถึง ความสำเร็จของผู้กำหนดนโยบายในการปฏิรูปและการกวาดล้างการปล่อยกู้ที่มีความเสี่ยง แล้วก็ ระดับราคาบ้านที่พุ่งขึ้นและหนี้สินในระดับสูงของรัฐบาลท้องถิ่นนะครับ นี่ก็เป็นความเสี่ยงของ เอ่อการเติบโตทางเศรษฐกิจของจีนนะครับในปีนี้ครับ ส่วนตัวเลขการลงทุนในสินทรัพย์ถาวรในเดือน มกราคมถึงธันวาคมก็ เป็นปัจจัย ผลักดันที่สำคัญของเศรษฐกิจจีนเนี่ยพุ่งขึ้นมา สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต่ำกว่าเล็กน้อยจากตัวเลขคาดการณ์ที่ สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวเลขผลผลิตภาคอุตสาหกรรมขยายตัว เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวาคมนะครับ จากปีก่อน โดยต่ำกว่าคาดการณ์เล็กน้อย แล้วก็ชะลอลงหลังจากปรับตัวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ จะเห็นว่าจีน จีนก็ชะลอลงนิดนึงนะครับ สัปดาห์นี้ไม่มีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่มีผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำมากนักนะครับ ก็จะมีแต่ตัวเลขยอดขายบ้านมือสองนะครับ ที่จะประกาศในวันพฤหัสบดีนี้ครับ โดย จะมีวันนี้ก็จะมีรายงาน ดัชนีความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจของยูโรโซนของเยอรมนีนะครับตอนราวๆห้าโมงเย็นนะครับ สัปดาห์นี้จะมีการรายงานดัชนีภาคการผลิตของหลายประเทศในยุโรปที่ค่อนข้างจะ รายงานในช่วงกลางสัปดาห์และปลายสัปดาห์นะครับดังนั้น การเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงสัปดาห์นี้ก็จะ มีแนวโน้มที่จะแกว่งตัวขึ้นลงในกรอบที่แคบตาม แนวรับและแนวต้านทางเทคนิคเพื่อรอปัจจัยใหม่ๆสำคัญเข้ามา มากขึ้นนะครับ ส่วนมาดูค่าเงินบาทของไทยเมื่อวานนี้เคลื่อนไหวค่อนข้างผันผวนนะครับ โดยในระหว่างวันเนี่ยเงินบาทอ่อนค่าลงเข้าใกล้สามสิบสามบาทต่อดอลลาร์นะครับ ก่อนที่จะเริ่มกลับแข็งค่าขึ้นมาบ้างนะครับนอกจากประเด็นการเมืองในประเทศแล้วเนี่ย ในสัปดาห์นี้จะมีการประชุม คณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินนะครับหรือว่ากนง.ของไทยเนี่ย ในวัน วันพุธเนี่ยครับ ที่ยี่สิบสองเนี่ยครับก็ ซึ่งผลสำรวจประเมินว่าแนวโน้มเศรษฐกิจที่อาจชะลอตัวลงมาจากประเด็นปัญหาทางการเมืองเนี่ยก็จะทำให้ตลาดจับตามองว่าอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้เช่นกันนะครับ ก็ต้องดูอีกทีว่ากนง.จะลดดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับ ก็เมื่อเมื่อครั้งที่แล้วก็ลดไป ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะเนื่องเนื่องจากปัจจัยการเมืองนี่แหละครับ แนวโน้มราคาทองคำเนี่ยคาดว่าแกว่งตัวในกรอบ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ที่บริเวณแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ยู เอส ดอลลาร์ยังเป็นแนวต้านที่สำคัญนะครับ และหากสามารถผ่านขึ้นไปยืนเหนือแนวต้านบริเวณนี้ได้เนี่ยก็จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ส่วนแนวรับในระหว่างวันยังคงอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ครับ ราคาโลหะเงินมากนะครับ แกว่งตัวในกรอบแคบ ในกรอบ ยี่สิบจุดสอง ถึง ยี่สิบจุดสี่ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ โดยราคาโลหะเงินเนี่ยยังไม่สามารถผ่านแนวต้านบริเวณ ยี่สิบจุดสี่ ถึง ยี่สิบจุดห้า ยู เอส ดอลลาร์ได้ การเคลื่อนไหวในวันนี้ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ ยี่สิบจุดศูนย์ ถึง ยี่สิบจุดห้า ยู เอส ดอลลาร์อยู่นะครับ สำหรับ Gold Future เดือนกุมภาพันธ์ ห้าเจ็ด นะครับ สัญญาราคาทองคำเนี่ยก็พยายามขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ยู เอส ดอลลาร์ แต่ก็ คาดว่ายังสามารถ ผ่านขึ้นไปได้นะครับ สำหรับนักลงทุนที่ถือครองสถานะซื้ออยู่นะครับ อาจปิดสถานะซื้อที่แนวต้านดังกล่าวนะครับ ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ยู เอส ดอลลาร์ แล้วก็การเปิดสถานะซื้อใหม่เนี่ยก็แนะนำเมื่อราคาทองคำปรับฐานลงมาซะก่อนนะครับ ที่แนวรับ ในระดับบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ครับ โดยมีจุดปิดสถานะตัดขาดทุนหรือว่า cut loss ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ครับ สำหรับ Silver Future เดือนกุมภาพันธ์ ห้าเจ็ด นะครับ ราคาราคาโลหะเงินเนี่ยคาดว่าแกว่งตัวในกรอบแคบที่ระดับ ยี่สิบจุดศูนย์ ถึง ยี่สิบจุดห้า ยู เอส ดอลลาร์ โดยหากราคาโลหะเงินเนี่ยอ่อนตัวลงเข้าใกล้แนวรับที่ ยี่สิบจุดศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยก็ยังสามารถ เอ่อ เปิดสถานะซื้อเก็งกำไรได้นะครับ โดยมีแนวรับสำหรับปิดสถานะตัดขาดทุน cut loss ที่บริเวณ สิบเก้าจุดห้าศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ครับ มาดูด้านตลาดหุ้นไทยนะครับ Set Index ก็ ตลาดหุ้นก็ยังคงเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะครับ เมื่อวานนี้ปิด Set Set Index ลบไป เอ่อ ห้าจุดสี่สอง จุดนะครับ หรือ ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้าจุดเก้าเก้า จุด มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าล้านบาทครับ แล้วก็ส่วนส่วน เซ็ต ห้าสิบ นะครับ ปิดที่ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์ห้า ลบไป สี่จุดแปดเก้า จุดนะครับ หรือ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบเนื่องจากมีปัจจัยลบจากประเด็นการเมืองในประเทศเป็นสำคัญนะครับ เป็นปัจจัยกดดันการลงทุน ก็ส่งผลให้ดัชนีตลาดหุ้นเนี่ยดีดตัวขึ้นไปในเคลื่อนไหวในแดนบวกได้เพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น ก่อนที่จะมีแรงขาย แรงขายกลับออกมาจนดัชนีอ่อนตัวลงมาเคลื่อนไหวในแดนลบนะครับ โดยมีมูลค่าการซื้อขายเบาบางครับ นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยก็ยังคงมีทิศทางในการลงทุนในตลาดหุ้นไทยที่ยังไม่ชัดเจนนะครับ โดยยังมียอดซื้อสุทธิสลับกับขายสุทธิบ้างครับ ซื้อวันขายวันในตลาดหุ้นไทยอยู่ โดยเมื่อวานนี้ก็มียอดขายสุทธิ ออกมาต่างชาติขายออกมา หนึ่งพันห้าร้อย กว่าล้านบาทนะครับ โดยนักลงทุนในประเทศเนี่ยและ บริษัทหลักทรัพย์นะครับ พอร์ตของบริษัทหลักทรัพย์เป็นกลุ่มที่มียอดซื้อสุทธิด้วยมูลค่า หนึ่งพัน ล้านบาทและ เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทตามลำดับครับ ส่วนในตลาดอนุพันธ์นะครับ ที เฟก นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยก็ยอดขายมียอดขายสุทธิในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของเซ็ตห้าสิบด้วยปริมาณ สามร้อยแปดสิบ สัญญานะครับ ส่วนนักลงทุนสถาบันก็ขายออกมาใน ที เฟก ห้าร้อยสามสิบเก้า สัญญาครับ สัปดาห์นี้เนี่ย ประเด็นสำคัญต่อตลาดหุ้นไทยก็คือการประชุมคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงิน หรือว่ากนง.ของธนาคารแห่งประเทศไทยภายในวันในวันพรุ่งนี้นะครับ ที่ตลาดรอผลการประชุมว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือไม่นะครับ โดยสัญญาเดือน H เนี่ยดีดตัวขึ้นเข้าใกล้แนวต้านบริเวณ แปดร้อยแปดสิบ จุด ก่อนที่จะมีแรงขายกลับมาจนสัญญาณอ่อนตัวมาปิดในแดนลบนะครับ การเก็งกำไรในระหว่างวันเนี่ย หากสัญญาเดือน H เนี่ยดีดตัวขึ้นไปยังแนวต้านบริเวณ แปดร้อยแปดสิบ ถึง แปดร้อยแปดสิบห้า จุดเนี่ยก็ ยังสามารถเปิดสถานะขายเก็งกำไรได้นะครับ ก็ยังแนะนำฝั่ง short โดยมีจุดปิดสถานะตัดขาดทุนอยู่ที่บริเวณ แปดร้อยเก้าสิบ จุดครับ ครับ ก็มาดูข่าวสำคัญเมื่อวานนอกจากตัวเลข จี ดี พี ของจีนแล้วนะครับ ก็ยังมีนิดนึงเรื่องจีนก็คือสำนักงานสถิติแห่งชาติของจีนหรือ เอ็น บี เอส นะครับ ก็รายงานว่า ภาคบริการของจีนเนี่ยมีสัดส่วน สี่สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ จี ดี พี ในปี ห้าหก เลยนะครับของจีน ซึ่งแซงหน้าภาคอุตสาหกรรมเป็นครั้งแรกนะครับ นายหม่าเจี้ยนถังผู้อำนวยการ เอ็น บี เอส ก็กล่าวว่าการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเนี่ยบ่งชี้ถึงการปรับโครงสร้างในภาคอุตสาหกรรม โดยภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมีสัดส่วน ราว สี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วก็นายหลิวหลี่เนี่ยผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์สารนิเทศแห่งรัฐของจีนก็กล่าวว่าการที่ภาคบริการมีสัดส่วน ใน จี ดี พี แซงหน้าภาคการผลิตนั้นแสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจและสังคมของจีนเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงเข้าสู่ยุคใหม่แล้วนะครับ นายหลิวกล่าวว่าก็สอดคล้องนี่ก็สอดคล้องกับการขยายตัวทางเศรษฐกิจโดยทั่วไปของจีนและรูปแบบ รูปแบบของการยกระดับในภาคอุตสาหกรรม เขาก็ยังบอกว่าการปฏิรูปใหม่ๆในประเทศเนี่ยควรมุ่งเน้นที่ภาคบริการโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคการเงินภาคชิปปิ้งและโลจิสติกส์นะครับ ก็ขณะที่ภาคบริการเนี่ย มีสัดส่วนเพิ่มมากขึ้นในเศรษฐกิจจีนก็ยังเป็นแนวโน้มที่ต่อเนื่องต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ อีกนิดนึงครับ ตลาดหุ้นสหรัฐสัปดาห์นี้นะครับภาคเอกชนก็ สหรัฐบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐก็จะเปิดเผยผลประกอบการหลายๆบริษัทนะครับภาคเอกชนสหรัฐเปิดเผยผลประกอบการที่ไร้ทิศทางในสัปดาห์ที่แล้วแต่ดัชนีตลาดหุ้นก็ยังคงเคลื่อนตัวใกล้สถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ แต่ด้านทางด้านนักลงทุนยังคงรอดูผลประกอบการภาคเอกชนต่อไปในสัปดาห์นี้นะครับโดยผลประกอบการดังกล่าว อาจบ่งชี้ถึงทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐ ก็บริษัทกว่า หกสิบ แห่งในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ของตลาดหุ้นสหรัฐมีกำหนดเปิดเผยผลประกอบการในสัปดาห์นี้นะครับซึ่งรวมถึงบริษัท กว่า หก แห่งในดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์โดยผลประกอบการเหล่านี้ก็จะบ่งชี้ว่า ภาคเอกชนสหรัฐอยู่ในสถานะเช่นใดนะครับและตลาดหุ้นจะพุ่งขึ้นต่อไปได้หรือไม่ ในขณะที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยก็เริ่ม ต้นปรับลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วนะครับหรือมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณ คิว อี นะครับตั้งแต่เริ่มแต่เดือนมกราเนี่ยก็ลด ลดลงไป หนึ่งหมื่น ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับเหลือแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือน ก็ต้องดูว่าผลประกอบการของบริษัทในจดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยจะออกมาดีหรือแย่กว่าที่คาดการณ์หรือเปล่าก็มีผลต่อ ถ้าตลาดหุ้นปรับลงเนี่ยปรับฐานลงก็อาจจะมีผลต่อราคาทองคำ มีแรงซื้อกลับเข้ามาในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้นะครับก็ต้องจับตาดูตลาดหุ้นทิศทางของตลาดหุ้นสหรัฐเหมือนกันครับ ในสัปดาห์นี้ก็สำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ